ก็สวัสดีครับสำหรับ แฟนฮานอยนะครับสำหรับชุดขยันนะครับของเราวันนี้นะฮะ ไอ้ที่บังไว้ ไม่ไม่ใช่เพราะว่าอะไรนะครับเดี๋ยวมันจะลายตานะครับจะงงนะฮะ ให้แบ่งเป็นชุดๆไปครับแต่ว่าใช้ในหน้าเดียวกันนะครับ สรุปให้ชมก่อนเมื่อวานเข้าตัวไหนนะครับ เมื่อวานออกเจ็ดสามหกนะครับ เจ็ดสามหก หกแปดนะครับ ส่วน วี ไอ พี ออกอะไรนะ สามหนึ่งศูนย์แล้วก็ สี่แปดนะครับ มาดูชุดขยันเรานะเข้าตัวไหนนะครับ สามหก สามหกไม่มานะครับ หกแปดเอ้ยเมื่อวานไม่เข้านะครับ เจ็ดสามหกแล้วก็หกแปดนะเลขหกหายไปเลยนะฮะเมื่อวาน ส่วน วี ไอ พี นะ วี ไอ พี ก็เข้า อยู่นะครับ สี่แปดนะครับไปเข้า วี ไอ พี นะ กับหนึ่งศูนย์นะครับ แบบนี้ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ นานๆหลุดที แต่ก็ยังมีเข้าให้เห็นนะครับ แต่ตัวเลขมันค่อนข้างเยอะแค่นั้นนะครับ ต้องเลือกนะครับเดี๋ยวไปดูวันนี้กันครับ ตัวเลขน่าจะประมาณเดิมนะ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวเลขที่ได้ก็ประมาณเท่าเดิมนะครับ จัดเป็นสามชุดเหมือนเดิมนะฮะ ชุดที่หนึ่งนะครับ สามแปดสามศูนย์แปดศูนย์ ชุดที่สองนะครับเก้าสอง เก้าหก เก้าสี่นะครับ เก้าเจ็ดนะครับ สองหก สองสี่ สองเจ็ดนะครับ หกสี่ หกเจ็ดนะครับ และสี่เจ็ดนะครับ กลุ่มที่สามนะครับ สามเก้า สามสอง สามหก สามสี่ สามเจ็ดนะครับ แปดเก้า แปดสอง แปดหก แปดสี่ แปดเจ็ดนะครับ ศูนย์เก้าศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ก็ใช้ชุดนี้ตัดเช่นเคยนะห้าเจ็ดแปดนะครับ ห้าเจ็ดแปดซึ่งห้าเราไม่มีนะเราก็จะเหลือเจ็ดแล้วก็แปดนะครับ เอาที่เจ็ดก่อนนะครับเจ็ดก็มี หกเจ็ดนะครับ สี่เจ็ดนะฮะ สามเจ็ดนะครับ แปดเจ็ดนะครับ และศูนย์เจ็ดนะครับ ส่วนแปดนะครับแปดมีนี่ครับ สามแปดนะ แปดศูนย์ สามแปดแปดศูนย์ แปดสอง แปดหก แปดสี่นะครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดไปแล้วนะครับอ่าก็จะได้แค่นี้นะ ขอคัดอีกทีให้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวนะครับ มีสิบตัวนะครับอยู่ในนี้แหละครับ ถ้าสูตรไม่สูตรเดินได้นะครับถ้าสูตรเดินดีเดินเข้านะก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ อ่าส่วนที่ คัดแยกมาให้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์กับสาม ศูนย์ ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ นี่ก็ สามแปด สามเจ็ดนะ จะเห็นได้ว่าเลขไปคนละทางกับ สูตรที่หนึ่งที่เรามีนะ เลขไปคนละทางนะครับเดี๋ยวให้ดูสูตรที่หนึ่งด้วยนะครับ สองสามสองสี่สองหกเก้าสองเก้าสามเก้าหก ไปคนละทางกันนะครับไม่เข้ากันนะฮะดูว่าจะจะมากลุ่มไหนแค่นั้นนะครับ นะครับก็มีประมาณนี้แล้วสำหรับแนวทางวันนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ พิจารณาดูนะครับ ตัวเลขทั้งหมดนี้เดินได้นะครับแต่ว่าตัวไหน จุดไหนแค่นั้นนะครับ ลองหาเลขมาตัดดูนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแนวทางดีๆนะครับ ก็คำเตือนเช่นเคยนะก็คือตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านครับในการรับข้อมูลนะครับ ก็ส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ